เอาละครับก็กลับมาในช่วงนี้นะครับก็มีสินค้าในปี 2020 อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับและกำลังจะวางจำหน่ายแล้วนะครับนั่นคือ
อืม
Zillion 10.0 นะครับผมคือตัวนี้นะครับผมก็ขออนุญาตยกเวทีนี้นะครับให้กับพี่สมโพธนะครับแล้วก็พี่กำพลแนะนำให้หน่อยให้ผมหน่อยครับ
อือหือ ครับ
ครับ
โอ้โห
นี่นะครับดู Zillion ปี
สุดยอด
2020 ของเราสวยนะสวยตัวนี้ครับ
อือหือ สวย บึกบึน
ใช่
สีสันนี่น็อกแต่งก็สวย
ครับ
แต่ต้องมีเทคโนโลยีเด่นๆแน่เลยพี่เนี่ยนะ
มีครับ
เป็นไงบ้างพี่เนี่ยบอกผมหน่อย
นี่เลย spool นี่เขาเรียกว่า G1 spool
โอ้ย G1 Spool นี่มันเป็นยังไงพี่ material มัน
มันเป็น material ที่ใช้ในอุตสาหกรรมที่ผลิตเครื่องบิน
อ๋อน้ำหนักเบ
เครื่องบิน
น้ำหนักเบา
าแต่ว่าแข็งแรงทนทาน
แข็งแรงนะครับ
โอ้โห
ก็เขาเรียกว่าดูราลูมิน
โอ้
นะครับ
ย
นะครับ
เว้ยอันนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยเอาของเทคโนโลยีพวกอากาศยานมาใช้เลยนะพี่
ไม่ธรรมดา ใช่ครับ
อืมแล้วตรงไหนพี่เรื่องของระบบ spool มัน
spool ก็เป็นระบบของ SV spool
SV อ๋อ
นะครับอันนี้คือเป็น speed shaft
Speed Shaft
สปีด ช้า
speed shaft
เอ Speed Shaft มันเป็นยังไงพี่
speed shaft เป็นยังไงนะครับอันนี้รุ่นนี้แกะข้างเลยนะครับ
อ๋อ แกะข้างเลยเอา
แกะข้าง
ข้างหลังเนี่ย
ไม่ได้แกะหมุนเหมือนตัวซิ
ใช่ ไม่เคยหมุน
เหมือนรุ่นอื่นๆนะ
ใช่ ครับ
โอ้เดี๋ยวผมลองต้องถอดอีกตัวหนึ่งมาเทียบกันนะเอ้ยมันเป็นยังไงว่าทำไม
ได้ถอดเลยครับ
Speed Shaft กับไอ้ รุ่นเดิมแอร์อะไรนะ Air Rotation เป็นยังไง
ใช่
แกะดูเทียบกันเลยนะ
แต่รุ่นนี้หมุนได้นะแต่รุ่นนี้หมุนไม่ได้นะ
เอารุ่นนี้หมุนได้
เอาเหรอ
ครับดูให้ดีๆนะครับ
โอ้มีหมุนได้
ทำไมถึงหมุนได้นะครับเพราะว่ามันมีชาร์ป
อ๋อ
อยู่ด้านในนี่
โอ้มีชาร์ปข้างใน
ใช่ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู อันนี้ถ้าเป็นสมาชิกก็อย่าไป แกะนะครับเพราะว่ามันเป็น adjust zero มันจะนี่
อ๋ออันนี้ก็มี Adjust Zero ก็คือตั้งจากโรงงานแล้วเนาะ
ใช่ใช่ ใช่เป็น speed shaft ตรงนี้แกะยากนิดนึง
อ๋อ
โอ
เพราะว่ามันไปรองรับ
้
pinion กับ ตัวประคอง pinion กับ deck gear อยู่แล้วนะครับตัวนี้ถึงได้หมุนได้นะครับใช่
โอ้ หมุนลื่นเลยด้วย
เราอย่าพยายามไปหมุนบ้างแล้วกันครับพี่
ผมอย่าไปแกะมันออกมา
อย่าใช่อย่าไปแกะออกมา
อันนี้แค่ให้ดูเฉยๆว่าข้างในมีอะไรเนาะ
ให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็
ครับ
มาดูเปรียบเทียบ
ครับ
โหสัมผัสได้นะครับว่าแบบมันเบากว่า แค่จับแค่เนี้ยก็สัมผัสได้นะว่าเบากว่าเยอะเลย อืม
แล้วก็เป็นนะครับเป็นชาร์ปที่สั้น
โอ้
อันนี้ชาร์ปยาว
อันนี้ชาร์ปสั้นเพราะมันไปเชื่อมต่อกับภายใน
ครับ
body อยู่แล้ว
ใช่ใช่คือลักษณะการทำงานก็ จะเป็นของ SV นะครับ SV
อืม
นี่เบา
อ๋อเบา
เบา
ตัวถ้วยหน่วงใช่ไหมฮะ
ถ้วยหน่วยเบาแล้วก็เหมือนกันถ้าบิดหมุนนี่ก็ขึ้นสไลด์ขึ้นเหมือนกัน
สไลด์ขึ้นได้ด้วยอ๋อมีความละเอียดในการที่ทำเวลาถ้วยมันวิ่งขึ้นวิ่งลง
นะครับ ใช่นะครับ
โอ้
มาดู คุณสมบัติของเขานะครับ ทำไมถึงได้เป็น speed shaft หรือความลื่นของ spool
ครับ
ดูนะครับ
อืม
อืมมันเหมือนกับอิสระ
ใช่
มันอิสระ
แล้วก็มาดูเปรียบเทียบกับรุ่น
ที่เป็น
ทาทูล่า
ฮาทาทูล่าที่เป็น Sharp ตัวแก้มยาว
ใช่ นะครับ แล้วก็ spool ก็ลื่นเหมือนกัน
ลื่นเหมือนกัน
ครับแต่ว่าจะ
ความลื่นจะน้อยกว่า
ใช่ แล้วก็
อืม
ดูการหมุน อันนี้จะหมุนลื่นนะครับ Air
หมุนลื่น
rotation
เออ
แต่ส่วนของ Speed Sharp เนี่ย นิดเดียวแต่ว่า
โอ้นิดเดียว
คุณสมบัติของ spool
ครับผม
มันจะหมุนได้ลื่นกว่า
อืม
แสดงว่าไอ้ ระหว่างทาทูล่าเนี่ยครับ
ครับ
กับตัวที่เป็น Zillion เนี่ย
ครับ
แสดงว่าทาทูล่าเนี่ยถ้าเกิดผมตกปลาเนี่ยผมชอบนะ
อืม
เวลาผมเจอเหยื่อผมก็เก็บสาย
ครับ
เจอเหยื่อเก็บสายผมใช้นิ้วมือเดียวเลย
ใช่ ใช่
ผมก็จะสะดวกมาก
ถูกต้อง
ในลักษณะของการเจอเหยื่อแล้วก็เก็บสาย
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะ ส่งเหยื่อไปไกลหน่อย
ครับ
หรือให้มันไวขึ้นกว่าทาทูล่าธรรมดามันก็ไวอยู่แล้วนะ SV เนี่ยเราก็มาใช้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้
ครับ
jerk เหยื่อ
ใช่
แต่ว่าใช้ปล่อยระยะที่ใกล้เป้าหมายให้มันเร็วขึ้น
ถูกต้องครับ
ก็ต้องใช้ตัวนี้
ครับ
อ๋อมันก็เหมือนกับการแบ่งประเภทของงานที่ใช้อยู่
อืม
อ๋อ เพราะว่าผมรู้ว่าตัวในว่าตัว Zillion 10เนี่ย คือ speed ที่มันเร็วมันเป็นการเก็บสายใช่ไหมพี่ระยะที่มากขึ้นกว่าเดิมปกติทั่วไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ถูกต้อง
อ๋อ
อันเนี้ยสำหรับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบหมุนเร็วๆอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ๋ออ๋อ
อ๋อหมุนเร็ว
ให้ ล่อเล่นกับปลาอะไรที่
อ๋อที่ว่าเหยื่อ topwater บางทีตี buzzbait ตีกบมันวิ่งเร็วๆ
ใช่ใช่ใช่ ครับครับใช่
อ๋อเหมือนกบวิ่งบนผิวน้ำอะไรก็ได้
คือ หมุนแล้วเดี๋ยวเราหมุน handle รอบนึงเนี่ย
ครับ
เอ็นเข้ามาเนี่ย
ครับผม
หนึ่งรอบนึงเนี่ยเข้ามา1 เมตร
1 เมตร
1 เมตร
ครับจากปกติจากที่ถ้าเป็น
โอ้โห ปกติเท่าไหร่พี่
6.7 เอ้ย 6.3 7.1 อะไรประมาณนี้พอหมุนเข้ามารอบนึงเนี่ยมันเข้ามาแค่ครึ่งเมตรประมาณ50
ครับครับ
เซน
50เซนเอง
ใช่อันนี้เข้ามาได้100
โอ้นี่เร็วมากเลยปุ๊บปุ๊บเลยนะ
ใช่ อ่า
อืม
โอ
แสดง้ว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบ action
ใช่
ชอบเล่น
ผมเคยดูตอนที่เขาตกปลาแข่งขันนะทัวร์นาเมนต์เนี่ยลักษณะของการที่รอบเร็วเนี่ยบางทีเราทอยเหยื่อไปปุ๊บ เสร็จแล้วเราต้องการจะเก็บสายมาเพื่อปลาเนี่ยมันอาจจะมีอาการ กินเหยื่อแล้วแต่ว่ายัง
ครับ
ลังเลอยู่
ครับ
ครับ
ก็ทอยใหม่ทันที
ครับ
ครับ
นี้จังหวะที่มันเก็บมามันจะประหยัดเวลาได้มากเลย
ถูกต้อง
ผมเคยดูนะ
ครับครับ
พวกรายการใหญ่ๆเขาแข่งกันเนี่ยอันนี้มันก็เหมาะเลยนะเนี่ยโอ้
ครับ
บางทีนักตกปลาบ้านเราก็นิยมอยู่นะครับตัวนี้อืมน่าสนใจครับน่าสนใจตัวนี้
น่าสนใจมากน่าสนใจมาก
มันมีความแตกต่างกันนะเออเราเลือกใช้งานได้คนละประเภทระหว่างตัวที่เป็นแบบ
ถูกต้องครับผม
Air Rotation กับตัวที่เป็นตัว Speed Sharp ตัวนี้โอ
อืม
้
ซึ่ง Zillion ตัวนี้นะครับก็กำลังจะวางจำหน่ายนะครับให้กับร้านค้านะครับทั่วไปนะครับผมซึ่งก็ติดตามแล้วก็ตามหากันได้นะครับแล้วก็ผมทราบมานะครับว่า ดีไซน์ของ Zillion 10.0 เนี่ยโดดเด่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเป็นกระแสนะครับให้กับ นักตกปลานะครับกับร้านค้าด้วยเพราะเนื่องจากว่า
ครับ
ผมสะดุดตากับ สีตรง body นะครับ ซึ่งแบบผมมองว่าเนี่ย น่าจะดึงดูดความสนใจได้
ครับ
นะครับผมสามารถติดตามทางเพจของไดว่านะครับ แล้วก็ติดตามร้านค้าที่ใกล้บ้านท่านนะครับผม
ผมยังมีนี่ครับไอช่วงท้ายๆของเราเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เรื่องของ spool SV
ใช่ครับ
นะพี่ว่า มันมี คุณสมบัติที่ช่วยให้การทอยเหยื่อของเราเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะนั้นในคลิปเนี่ยมันก็จะอธิบายให้พี่ ว่าไอเหยื่อลักษณะที่เบาครับในคลิปเนี่ยประมาณเหยื่อยางประมาณ3กรัม
ครับ
นะครับแล้วก็มีความแตกต่างเรื่อง spool เล็กกับ spool ใหญ่
ใช่
แต่เป็นระบบ SV เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าดูจากในคลิปแรกเนี่ย ก็จะเห็นการทอยครั้งแรกๆของเขาเนี่ยคือ ยังเป็น spool ที่ใหญ่อยู่นะครับแต่เป็น SV ระยะของ ทอยเนี่ยก็ว่าไกลแล้วครับลอดใต้โต๊ะมาแล้วก็อี้นะลอดใต้เก้าอี้มา พอดูคลิปถัดมาครับ ทอยที่เขาทอยประมาณครั้งที่3เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเปลี่ยน spool เป็นขนาดที่เล็กลง นะฮะ ระยะของการทอยเหยื่อเนี่ย โหมันไกลขึ้นนะครับเพราะนั้นแล้ว spool SV ก็จริงแต่ว่ามีความเล็กใหญ่ของ spool แตกต่างกันเนี่ยก็มีผลต่อการระยะการทอยเหยื่อเช่นกันนะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เอาให้นักตกปลาครับเลือกใช้
เลือกใช้นะครับ
นะครับว่า spool เล็กหรือ spool ใหญ่นะครับ spool ที่มีขนาดแตกต่างกันหรือระบบแตกต่างกันเนี่ยก็มีลักษณะของเทคโนโลยีหรือว่าการประสิทธิภาพในการใช้งานของเขาเนี่ยทำให้การที่ใช้งานแตกต่างกันด้วยก็เป็นทางเลือกหนึ่งของนักตกปลา
ใช่ใช่
ครับ
นะครับก็วันนี้เนี่ยพวกเราก็รู้สึกภูมิใจมากนะที่อธิบายนะครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับลูกค้าท่านไหนเนี่ยมีสิ่งที่สงสัยนะครับแล้วก็มีคำถามเนี่ยสามารถที่จะให้คำถามเราที่ใต้คลิปเราได้เลยนะครับ
ครับ
เราก็ยินดีที่จะมาตอบให้กับท่านในอนาคตในคลิปต่อๆไปนะครับคิดว่าในคลิปถัดไปเนี่ยก็คงจะมีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้าท่านนะครับมีหลายๆอย่างยังไม่ได้พูดถึงเลยในคลิปถัดไปเนี่ยเราจะหามาอธิบายให้ท่านทราบนะครับแล้วก็มาแนะนำนะครับการเทคโนโลยีต่างๆนะครับถ้ามีคำถามก็ฝากคำถามไว้ด้านล่างได้เลยแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด
ใช่ครับ ครับผม
Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย
เราสัญญาว่าเราจะไม่หยุดพัฒนานะครับ
ครับผม
เราจะพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
<laughs> แน่นอนครับผม ครับในว่าครับเป็น
ครับ
number one ทางด้าน
ครับ
การผลิตภัณฑ์สินค้านะครับก็จะ support ให้ท่านนะครับให้ลูกค้ามีความสุขสนุกในการตกปลานะครับ
ครับผม
ก็ติดตามนะครับ สามารถติดตามได้ทางเพจของ Daiwa Fishing Club Thailand ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ Daiwa Thailand เช่นกัน
ครับผม
นะครับผมว่าข้างหน้าเราจะมานำเสนอข้อมูลดีๆกับท่านนะครับผมวันนี้ขอบคุณท่านทั้งสองมาก
ครับผม ครับผมขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
นะครับผม
มากครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ โอเค พี่ๆขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับโหสุดยอดเลยพี่
มากครับ
<laughs>
ลิ้น